ไลท์อยู่ที่ห้องเรา คืนละ ห้าแสนบาท สองคืน หนึ่งล้าน ไม่ใช่แค่ขึ้นหัวข้อให้แบบคนอยากดูนะ พักจริงๆค่ะ
ของจริง
ของจริงไม่ได้จกตาสะบัดบ๊อบ
อุ้ย
ไปก่อนนะ คืนนี้ขอตัวไปเอาใจสามีก่อนนะคะ
เพื่อนๆอยากเห็นว่าคุณแม่แบบเอาบิกินี่มากี่ชุด
เอามาไม่เยอะ น้อยๆ ไม่เน้นแบบไม่เน้นเยอะไม่เน้นแรง อันนี้คือ
เฮ้ย
ที่ปิดตา
อ๋อเอาไว้นอนตอนนอนน่ะ
ใช่อันนี้ก็คือสองชุด อันนี้แบบดำน้ำหกชุด
นี่ไม่เยอะเนาะ
ปกติเยอะกว่านี้เยอะเลย แล้วก็เจ็ดชุด แล้วก็แปดชุดแปดชุดไม่เยอะ
ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
หล่อนจะฉันใส่ทั้งหมดแปดชุดเลยเหรอ ไม่ไหวนะ
สักสองชุดก็วับวับแวมแวม
อ่าก็ได้ก็ได้
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put an I S O logo on a damn sweater vest. I got little money, watching power give us our respect. Damn, I be so fresh, and them boys be so clean too. Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Fresh Air Force Ones, then them things crispy. Two piece, got them all jelly, get a biscuit. Going hard in the paint, I'm feeling like no whiskey. But, but, ball out on them if I really wanna do it, spot up or dribble shooting. Drip on point, peep the execution on a higher resolution. Now you gotta see.
โอ้โหแม่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ
ไม่ นี่คือชุดเรียบร้อยแล้ว จริงๆ คือชุดเรียบร้อยมาก ปิดบน ปิดถึงอกเลย ก็เลือกมาให้น้องสาวดูสองแบบ มีแบบแบบหวานๆหน่อย กับแบบแบบเปรี้ยวหน่อยอะไรเงี้ย อืม ไม่อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสกับมิวกี้เรื่องความเซ็กซี่ เรื่องหุ่นเรื่องอะไร
แต่จริงๆแล้วมิวกี้เป็นคน
นะคะ เรียบร้อย แล้วก็โดนบูลลี่เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องความเซ็กซี่ ไปไหนคนก็จะบอกว่าแบบแม่แบบแซ่บมาก เซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ย อืม ผัวแม่รักมาก ผัวแม่หลงมากอะไรเงี้ย เราก็แบบอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ พี่เป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบเย้ายวนเย้ายวนอะไรเงี้ย เขาทำร่วมกับพี่ธัญญา เออ ตัวนี้ก็คือแบบปัง ตอนนั่งเรือพี่เดนนี่ก็ชม ทานอาหารคุณแม่ก็ชม เดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าสามีจะชมอีกรอบปะ
Whiskey, but, but, ball out on them if I really wanna do it, spot up or dribble shooting. Drip on point, peep double bag boys, big man, got them big man.
มาเที่ยวทั้งทีเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มิ้วกี้ก็ได้เลือกเปลี่ยนน้ำหอมใหม่ค่ะ วันนี้สามีชมทั้งวันเลยนะคะว่าตัวหอม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจกลิ่นหอมๆยั่วๆดูแพงแบบนี้นะคะ เอาไว้อ้อนแฟนอ้อนสามีแบบมิ้วกี้นะคะ ก็ add ไลน์ไปสั่งได้เลยค่ะที่ แอทฟินหนึ่งสองสามค่ะ คืนนี้ขอตัวไปเอาใจสามีก่อนนะคะ นอนแล้วเหรอคะ
อืมทำไมหอมจังเลยอ่ะ
เพราะว่าหนูใช้น้ำหอมกลิ่นใหม่ของมาดามฟินไงคะ คืออันเนี้ยที่สุดจริงๆ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจาะโรงแรมให้ดู